ครับสวัสดีครับเปิดเลนส์ส่องพระกับบารมีพุทธคุณ97นะครับวันนี้ผมขอเปิดเลนส์ส่องพระ กับเหรียญรูปเหมือนสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีปีพ.ศ. 2517นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อกระไหล เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับอยู่ในชุดกรรมการนะครับ คือในเหรียญชุดนี้เนี่ยได้มีการจัดสร้างขึ้นมาจำนวน5เนื้อด้วยกันนะครับ ก็มี1เนื้อทองคำนะครับแล้วก็2เนื้อเงิน3เนื้อนวโลหะ4เนื้อทองแดงแล้วก็5มีเนื้อทองแดงกระไหลทอง ซึ่งอยู่ในชุดกรรมการปีพ.ศ. 2517 นี้นะครับ คือพระชุดนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาพร้อมกันกับชุดพระเนื้อผงบางขุนพรหมปี 17 นะครับ โดยช่างเกษมมงคลเจริญเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปชมนะครับ พระชุดเนื้อผงบางขุนพรหมปี 17 นะครับก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูใน EP ที่ 30 ได้นะครับ ครับ ทีนี้พระเหรียญ รูปเหมือนนะครับครึ่งองค์เนี่ย ในการสร้างนี้ส่วน ในชุดนี้ได้ใช้เครื่องปั๊มนะครับใช้เครื่องปั๊มออกมานะครับ โดยประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2517 นะครับ โดยมีพระอาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสก ในครั้งนั้นอาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่เทียม วัดกษัตราธิราชหลวงพ่อธีระวัดป่าเลไล แล้วก็มีท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวเป็นต้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูเหรียญกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ รูปไข่ครึ่งองค์นะครับ ของ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับบางขุนพรหมปี 17 นะครับปี 17 นะครับด้านบนนี้จะเขียนว่าสมเด็จพุทธาจารย์นะครับด้านล่างจะเขียนว่าโตพรหมรังสี นะครับ อันนี้ถ้าเหรียญเป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ในผิวเนี่ยจะเห็นว่าผิวเนี่ยจะมี เป็นผิวที่ตึงนะครับ ผิวตึงไม่มีลักษณะของการย่นนะครับผิวตึงนะครับเหรียญแท้จะผิวตึง นะครับ ทีนี้ส่วนตัวหนังสือก็จะมีลักษณะคมชัดนะครับก็จะมีลักษณะที่คมชัด นะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับอันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับลักษณะด้านข้างจะเห็นร่องรอยการปั๊ม นะครับ ร่องรอยการปั๊มเหรียญอย่างชัดเจนนะครับ ร่องรอยปั๊มเหรียญชัดเจน นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น ด้านส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็นยันนะครับเป็นยันของ สมจันโตนะครับจะเขียนว่าอิติ สุขโตนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเขียนว่า นะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะ นะครับส่วนด้านล่างจะเขียนวัดบางขุนพรหมนะครับวัดใหม่บางขุนพรหม ปีพ.ศ. 2517 นะครับ เราจะเห็นลักษณะตัวหนังสือก็จะมีลักษณะของความคมชัดนะครับคมชัด ตัวหนังสือไม่ล้มนะครับไม่ล้มตัวหนังสือคมชัดนะครับ รวมทั้งยันก็จะมีลักษณะของความคมชัดอันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับผิวตึงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทอง นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ กระไหลทอง นะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอจบ การรีวิวเหรียญ บางขุนพรหมปี17นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับทีมงาน ผู้จัดทำ EP ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ที่จะจัดทำ EP ในต่อไปให้ท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะสแกน QR Code หน้าจอนะครับ มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ